แต่ว่าเราก็พ้อกบก็เอากบตัว กบแท้ตัวพี่น้อง <laughs> อีโอ้ได้ป่นอยู่จ้ะ เข้าไงเบิดพี่น้อง คนดวงดี มาเหี่ยวกับพ่อกบ <laughs> กบแล้วขี้กังคากซะดิอันนี้หอยก็มีจ้ะ ตอนแรกมาหาหอยเข้าไงแล้วจ้ะเนี่ยมันนี้พ่อกบ นี่ หอยเข้าไงบักหอย บักหอยจูบบักหอยหยังแน่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเขากับพ่อกบก็เอากบตัว กบแท้ตัวพี่น้อง <laughs> อีโอ้ได้ป่นอยู่จ้ะ อืม มีอีกบ่หูหนึงนี่มีจักโต โอ้มันเข่าหูอีปูอืมเหมียวเหมียวแม่ได้กบตัวนึงแล้วเหมียว เอากบก้อนแนวอื่น เฮ้ยคำนี่โอ้ยปลา
ปลาปลาหน่อย
<laughs> ว่ามันกบกำลังสิคุบ
ปลาดุก
ปลาดุกน้อยเอามานะพ่อ สิเอากบลงแล้ว ต้มจนเปื่อยไปแล้ว กบตัวใหญ่ เดี๋ยวสิ เฮ็ด ปิ้งหมูแดดเดียวจ้ะบัดนี้ ต้มกบให้มันเปื่อยก่อนจั่งสิตำป่น ค่ะเมนูอาหารเช้ามื้อนี้ก็สิเป็น ปิ้งเนื้อแดดเดียวแล้วก็ป่นกบเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กบอันฟางไปหาเมื่อวานนี้บ่ได้ตั้งใจไปหากบหรอกจ้ะว่าจะไปเอาบักหอยเข้าไงมากินกับตำบักหุ่ง ก็เลยได้กบมาตัวหนึ่งจ้ะ มื้อนี้ก็กินตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ ซี้นแดดก็เฮ็ดไว้แต่เมื่อวานนี้เก็บเข้าตู้เย็นไว้ ย้านหมาแมวมากิน เฮ็ดเมนูง่ายๆจ้ะ เตาห่างแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่จ้ะ อันนี้เสียบด้วยไม้ลำค่ะไม้บักลำที่เราลวกกินกับป่นน่ะนะ มันแห้งบัดนี้เราบ่มีไม้ไผ่ก็เอาไม้อิหยังก็ได้จ้ะเสียบเนื้อแดดเดียว ประยุกต์ ตามที่เรามีนั่นล่ะจ้ะ ข้าวก็บ่ได้หุงหลายเด้อพี่น้องหุงตาม เรากินต่อมื้อนี่ล่ะจ้ะมันจั่งสิกินแซ่บ เพราะว่าถ้าหุงหลายมันก็เน่ามันก็บูดถิ้มพี่น้อง บางเทื่อเราบ่มีเวลาได้กิน ได้อยากซ้ำเดะแต่ละมื้อเพราะว่าเวียกหลาย ข้าวร้อนร้อน โอ้ ร้อน ป่นกบก็เอาไปป่นได้แล้วเปื่อยแล้วกบอ่ะ โอ้ปิ้งซี้นร้อนๆเลยพี่น้องจ้ะ เราก็สิเอากบไปป่นบัดนี้ เมนูง่ายๆจ้ะมื้อนี้เมนู
สวัสดีครับก่อน
โอ้ยอยากอายพี่น้องเขาเป็นหนุ่มแล้วจ้ะ เพิ่งเงินได้มาออกคลิปนำแม่นี่ละจ้ะ น้องเชโรสิตำป่น ป่นกบ
แหละ อย่างนี้แม่
เป็นผู้ชายก็ต้องรู้จักเฮ็ด เพราะว่าหยังรู้บ่ใหญ่ขึ้นไป เอาลูกเอาเมียจั่งสิบ่ได้ลำบาก เฮ็ดกินเองโลด เมียบ่เฮ็ดให้กินก็เฮ็ดกินเอง ยุคสมัยปัจจุบันนี้ไผเอาตัวรอดก็ผู้นั้นล่ะ มีชีวิตอยู่ หลาก็คือกัน ตามเอาตาม ตาม เอาตาเอียงออก อย่าเอาตาไปเลียวบักพริก เออบัดนี้สิตำกบแล้วบัดนี้ อ้าว
อยากกิน
บ่ได้ฮะ
อยากกินแล้วอ่ะแม่
ครับครับอยากกินป่นกบบ่
นี่กินบ่ได้อ่า
มันก็ตำได้เบิด
กินก็แบบแบบ
จังอั่น จังเก็บก้างมันออก
แบบ
บดบดใส่กันโลด ตำบ่ยากดอกป่นกบ
อืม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 
ใส่ขี้เราเอาออกเบิดแล้วจ้ะ
เหม็นอย่างนี้แม่กินน่ะ
กินขี้ตมครับ
แม่เอาขี้ตมไปตำ
บ่แล้วครับ กบครับนี่บางคนมาเพิ่นมักยำกระดูกกบจ้ะ
ลูกก็มักยำ
ผักสดๆเฮาก็มีจ้ะผักรวมๆไป
กินก้อนทายบ่น้อกินเบิดก้อนทายบ่นี่
เฮาก็ได้พอป่นอยู่เดะล่ะ เฮาก็เก็บก้างออก
กินเบิดก้อนทายบ่นี่แม่
มันมีก้างหลาย ครับ อืม โอ้กบ ใส่หอมแล้วมันออกหวานๆดีเนาะ
งำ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 
ว่ามันใส่น้ำตาล ใส่หัวหอม หวาน
หัวหอมคือสิหวาน
แล้วก็ซีดน้ำปลากับน้ำบักนาวบีบใส่
ลูกบ่มักกินตำบักหุ่ง
ตัวนี้บ่แม่นตำบักหุ่งเลยลูก ตัวนี้ป่นกบครับ
ลูกบ่มักป่นกบลูกลูกมักแต่ตำบัก
โอ้ยแซ่บ แม่ซิม
หุ่ง
อืม
บ่
อืมแซ่บ
แม่ลูกขอไม้หนึ่งได้บ่
ซิดน้ำปลากับ บักนาวใส่หน่อยนึง
แม่ขอไม้หนึ่งนะ
ครับ เดี๋ยว กินอันชิ้นนึงอะลูก
ลูกกินไปแล้ว
พี่น้องหอมหอม
อืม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 
จัดจานมานี่พี่น้อง จัดจานแบบอาหารเช้า อาหารเช้าบ้านเฮาบักหลาหิวแล้วบ่โอ้เพียบักเขียบลง ผักกลับอะพี่น้อง สดๆนะคะ ผักสีเขียว ผักใบเขียวอืม
พอยังพอยังเลย
พอแล้ว นี่ฟางมักกินป่นใส่บักนาวจ้ะผู้ลางคนเขาเจ้าก็บ่มัก แต่ว่าฟางหวานเพิ่มรสชาติดี กินป่นบีบบักนาวใส่สั่นกับบีบบักกอกป่นกบคุยเอาพี่น้อง
แล้ว
นี่จ้ะถอดหมวก มันร้อนเนาะ ใส่รสแดดส่องตาป้าป่นกบคือแซ่บแท้พี่น้อง มาเด้อจ้ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
อืม
ขอกินนะ
มันแค่โลกินปิ้งชิ้นบ่อืม
พี่ป่นอันนี้นะคำหนึ่ง
เอาป่นกบบ่
เดี๋ยวสิบอกกับเอาตอนจิ้มแค่น้ำมัน
อืมอืมข้าวข้าวจกเอาลูกคุยเอาแซ่บเนาะผักสดๆจ้ะ
คุยที่เนี่ย
ตุ้ยเหรอ
คือ
ตักขึ้นตุ้ยเหรออืมป่นกบแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม อืม ลูกกินส้มบ่ เอามาโจกกับข้าวลูก
จบแล้ว
อืม มันจั่งซี้มันจั่งคักเนาะ
บีบบักนาวใส่
ใส่ลูก แล้วเราอยากกินหยัง เอิ้ม อืม ปิ้งซี้นกับป่นกบแหมพี่น้อง แซ่บแซ่บ หลาชิมเบิ่งป่นกบ แซ่บ เรากินป่นกบกับปิ้ง อืม
บ่เอา เผ็ด
อืม คันเราปิ้งโดนมันสิแข็งนะ คันปิ้งบ่โดนมันพอดีกิน มื้อนี้กินป่นกบแล้วก็สิไปหาปลาค่อนอีกอยู่จ้ะ
แม่แฮมเบอร์เกอร์
เพื่อได้กับข้าวแลง อืม กินก็แซ่บ ช่วงนี้หน้าหนาวแต่ก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะพี่น้องว่าบ่
หนาว บ่ว่า
อือ
ร้อนผสมหนาว
โอ้ยแซ่บเด้ <coughs> คุยป่นกบ
เดือนหน้าก็ปี ปี
เดือนหน้าก็ปีใหม่แล้ว
หมู่บอกว่าบ่อยากให้ถ่ายให้
เนาะ แซ่บอีหลีอีหลอ อืม คุยเอา อืม
อืม อืม อืม
มันบอกว่าเขาให้เขาบ่ติดมือแค่รถต้องเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ลูบหัว <laughs> เขาบ่ติดมือ <laughs>
จิตหัวจัว
อืมติดอยู่บ่
นิด
<laughs> พี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการก่อนเด้อจ้ะเวียกหลายหลายจั่งว่าบ่ค่อยได้มาถ่ายคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักว่าต่อไปนี้ก็เริ่มส่วงเริ่มเซาแล้วพี่น้องเคลียร์เวียกเคลียร์งานแล้วแล้วก็สิมาถ่ายคลิป
หาย หายไปโดนเลย
แม่นถ่ายคลิปแซ่บๆเมนูแซ่บๆสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเด้อจ้ะเอ่อท่านผู้ชมเนาะขอฟังขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวฮักอีสานนำแน่เด้อค่ะ
กระทืบไล่
ค่ะแม่นขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายโอ้ยแซ่บหลายป่นกบ